หม่ำกันดีกว่า มีคนบอกว่าปริมาณสำคัญกว่าคุณภาพนะคะ ปริมาณที่ว่าไม่ใช่แปลว่าปริมาณก๋วยเตี๋ยว แต่เป็นปริมาณของการทำคอนเทนต์ใน TikTok นะคะทุกคน วันก่อนมีไปอบรมมานะคะกับพี่ๆวิทยากรหลายคน ซึ่งเขาเนี่ยก็แบบเหมือนหลายๆคนก็มีคำถามสงสัยเกี่ยวกับแบบ TikTok ว่าแบบเฮ้ยจะทำยังไงดีเพราะว่าหนูคิดคอนเทนต์ไม่ออกเลยอะแล้วแบบคนก็ไม่ค่อยดูคอนเทนต์เลยแล้วจะทำยังไงให้แบบว่ามันสามารถขอบคุณค่ะทำยังไงให้มันสามารถแบบ run ธุรกิจได้ด้วยแล้วก็แบบคอนเทนต์ใน TikTok มันดีด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอะไอเราก็แบบว่า ขอบคุณค่ะ ส้มตำก็มาอะไอเราก็แบบ feel ประมาณว่าเฮ้ยเราก็ไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ก็พี่พี่เขาสรุปให้ฟังก็คือว่าตอนแรกอะถ้าเปิดช่องใหม่หรือกำลังทำช่อง TikTok อะอย่าเพิ่งไปคิดเยอะเรื่องของคอนเทนต์แค่เป็นตัวของตัวเองนะคะเป็นธรรมชาติในแบบที่เราเป็น แล้วก็ขยันลงคลิปสม่ำเสมอ นี่แหละคือคำว่าปริมาณสำคัญกว่าคุณภาพ อืมอืม ปริมาณสำคัญกว่าคุณภาพ อืม